เปรียบเทียบแบตเตอรี่สำหรับบ้าน 2 ค่ายดังที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป้ค่ะแล้วก็พี่อาร์มนั่นเอง CEO ของเราวันนี้นะคะก็ตามเกริ่นคลิปเลยเนาะว่าเราจะมาเปรียบเทียบแบตเตอรี่สำหรับบ้านทั้ง 2ค่ายดังนี่มีค่ายอะไรบ้างคะพี่อาร์ม
ครับ ก็ค่ายที่1เนาะเปิดตัวมาก่อนนะก็จะเป็นของ
เมื่อ6เดือนที่แล้ว
6 เดือนที่แล้วก็จะมีของ Huawei
Luna 2000S 1
Luma 2000 S1 แต่ก่อนเป็น S0 เนาะเมื่อ6 เดือนที่แล้วเขาก็เปิดตัว
ใช่
Luna 2000 S1 ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็อีกค่ายหนึ่งที่แบบโอ้โห
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย
เป็นกระแสในโลกโซเชียลหลายๆยูทูบเบอร์ก็เอาพูดเรื่องนี้กันนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ใช่ EnergyLiB
แบตเตอรี่ของ EnergyLiB แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเดี๋ยวผมเนาะอาร์มเนาะ EV Power Energy
ต้องชี้แจงเนาะ
ต้องชี้แจงก่อนนะครับเราจะเปรียบเทียบในมุมนะฮะของ EV Power Energy มองเนาะแต่ส่วนนะฮะ
ใช่
ลูกเพจหรือว่าผู้ชมจะคิดเห็นยังไงก็ต้องไปตัดสินใจกันเองนะ
พิจารณากัน
ไปพิจารณากันเองเพราะว่าของเราเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลมาจากอะไรอ่ะก็ Data Sheet บ้างนะฮะ
ใช่
มาจากที่เขาโฆษณาบ้างนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่เราสามารถหาได้นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่วันนี้ก็คือเหมือนเรามานั่งจับเข่าคุยกันเนาะว่าวิเคราะห์ข้อมูลจาก
ใช่
Data Sheet ดีกว่าว่า
ถูกต้องครับ
โอเคไปเริ่มจากแบรนด์ไหนก่อนดีคะพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าค่ะพี่อาร์มก็เหมือนแบตเตอรี่เนาะมันก็คือจัดว่าเป็น High Volt Low Volt ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูก่อนเนาะว่าแบตเตอรี่มันแบ่งยังไงว่าเป็น
ใช่
High Volt หรือ Low Volt ก็ดูจากแรงดันของแบตเตอรี่เลยค่ะทุกคนก็คือจาก Low Volt เนาะมันก็เริ่มจาก3ย่านนั่นก็เป็น12 24 แล้วก็จบด้วยที่48โวลต์นะคะแต่ถ้าเลย
ครับ
48 ขึ้นไปเนี่ยจะจัดว่าเป็น High Volt นั่นเองซึ่งทั้งค่ายทั้ง2อันเนี่ยเนาะทั้ง Huawei แล้วก็ EnergyLiB เนี่ยก็จัดว่าเป็น High Volt ทั้งหมดนั่นแหละ
เอามาดูในส่วนของ EnergyLiB ก่อนเนาะเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ย 86.4 นะครับถึง
นั่นก็คือ operating ใช่ไหม
ตัว operating voltage range นะครับ
มัน
ก็ 86.4 ถึง 115.2 นะครับทั้ง1เฟสและ3เฟสเรามาดูของหัวเว่ยเองใน1เฟสของหัวเว่ยนะครับตัวโวลต์เนี่ยอยู่ที่นะครับ1เฟส350
ใช่
ถึง 560 โวลต์ แต่ถ้าเกิดเป็น3เฟสเนี่ยคือ600 ถึง 980 โวลต์
ทุกคนก็ต้องขยายอย่างนี้ค่ะว่า operating voltage ใช่ไหม
voltage range
มันก็เหมือนย่านการทำงานของแบตเตอรี่นั่นเองก็คือย่านของที่แบตเตอรี่หมดกับแบตเตอรี่ชาร์จเต็มเนี่ยเป็นใช้แรงดันเท่าไหร่นั่นเอง
เอางี้บอกว่ามันก็คืออยู่ในลักษณะของ High Volt นะครับแต่อนาคตเนี่ยปกติเทคโนโลยีมันจะเป็นอย่างนี้ครับปูเป้คือโวลต์มันจะสูงขึ้นเหมือนรถไฟฟ้าเองเดี๋ยวนี้มาเทคโนโลยี800โวลต์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งเทคโนโลยีโวลต์สูงขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าความซับซ้อนเนี่ยมันก็จะมากขึ้น
ทั้งคู่ เรื่อยๆ
และความเสถียรมันจะสูงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือใครโวลต์สูงกว่า นะครับมันก็จะแพงกว่าอยู่แล้ว
แล้วก็มีการซับซ้อนมากกว่าอีกด้วย
เพราะความซับซ้อนมันมากกว่าระบบการป้องกันระบบปฏิบัติการต่างๆก็จะสูงกว่าครับปูเป้อั่นนี้เราเทียบตาม
ใช
Data Sheet ของสองเจ้าที่เราเห็นนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องความปลอดภัยก่อนดีกว่านะคะ
ครับผม
ก็ดูอย่างเช่นเอาไปดูของ EnergyLiB เนาะที่
เขามีความปลอดภัยที่เขาบอกในโบชัวบอกเลยนี่
เป็นโบชัว ใช่
Energy Shield
ก็คือ Smart Protection ใช่ไหมคะ
ใช่มันคือ Automatic Smart Protection นะครับเป็นระบบเขาเรียกว่าความปลอดภัยที่อยู่ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองนะฮะเขาเป็นลักษณะคือเป็นคิ้วนะครับก็เป็นแบบ
อยู่ใน BMS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคิ้วก็เหมือนกับลูกบาศก์เนาะ แล้วในนั้นน่ะมันก็มีเช่นมันสามารถที่จะตัดการทำงานจริงๆเนี่ยมันก็จะมีคลิปของเขาเนาะในที่เขาโปรโมทประชาสัมพันธ์มาว่าเวลาถ้าเกิดมีเกิดเหตุอุณหภูมิมากเกินมันก็จะถูกตัดการทำงานด้วยระบบรักษาความปลอดภัยก็ตัวของ
ใช่
Energy Q นี่แหละนะครับครับ
แต่เรามาพูดถึงโซนหัวเว่ยของเราก่อนเนาะก็คือความปลอดภัยของหัวเว่ย Luna 2000 S1 เนาะมันก็จะมีทั้งหมดอยู่5ระดับเลยค่ะ
5ระดับ
อย่างที่เราเคยบอกไปเนาะก็คือระดับที่1มันจะเป็นป้องกันระดับเซลล์ค่ะ
ครับ
อย่างที่2ก็คือ electric protection ก็คือเหมือนป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเอง
อือฮึ
อันที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของ structure ก็คือเรื่องของโครงสร้างเนี่ยที่ทนทานเนาะก็คือเรื่องของอุณหภูมิเมื่อกี้ที่พี่อาร์มพูดไป
ก็คือ-20
ก็คือ
กับบวก 55อันนี้ก็บอกมา5อย่าง
55 ใช่ ทีนี้อีกอันนึงคือจุดเปรียบเทียบกันคือ
นะครับ
IP ค่ะ
IP เดี๋ยวดูจาก Data Sheet นะครับถ้าเป็นหัวเว่ยเนี่ย IP เขาอยู่66นะครับแต่ถ้าเป็น EnergyLiB เนี่ย
ของตัวแบตเตอรี่
IP ของตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวก็อยู่ที่
IP 65
นะครับ IP 65 และน้ำท่วมล่ะ
ใช่
น้ำท่วมกันได้ไหม
ซึ่งตอนนี้ถ้าเรารู้ฝั่งของหัวเว่ยเนาะคือเขาก็สามารถทนน้ำสูงได้ถึง40เซนค่ะถ้าสมมติเกิดน้ำท่วม
หมายความว่ามีน้ำท่วมนะฮะแล้วก็แบบเนี่ยมันก็ทนได้อยู่ประมาณ40เซนติเมตร
ใช่นาน
แล้วมันนานเท่าไหร่หรือว่ามัน
72ชั่วโมงค่ะ
อ๋อนาน72ชั่วโมงด้วยเนาะ
ก็คือถ้าเกินกว่านั้นก็ต้องรีบย้ายแบตแล้ว
อันนี้เมื่อกี้ข้อ 4 มีข้อที่
ใช่
รับแรงอัดกระแทกด้วยไหม
ใช่ก็ของฝั่งหัวเว่ยก็สามารถทนแรงกระแทกได้ถึง5ตัน
หมายความว่าสมมุติว่าแบตเตอรี่เราติดอยู่ที่โรงรถ
ถอย
ถอยรถไปชนก็ไม่ระเบิด
ก็ยังใช่ก็ยังทนได้อยู่ความปลอดภัยระดับที่4ของเขาคือการจัดการอุณหภูมิ
อือฮึ
ได้ตลอดของแบตเตอรี่ก็คือของหัวเว่ยนะคะแล้วส่วนระดับที่5ในความปลอดภัยนั่นก็คือนั่นเลยเทคโนโลยีการปล่อยแรงดัน
ครับ
Active Pressure Release นั่นเอง
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นความปลอดภัยทั้ง5ระดับที่หัวเว่ยเขามี
มัน Active Pressure Release หมายความว่าปล่อยออกมาทำให้มันเป็นสุญญากาศก็ไม่เกิดเพลิงไหม้ถูกไหมทางผู้ชมเนี่ยก็ลองไปเทียบกันเองนะฮะของหัว
ใช่
EnergyLiB ก็มี Energy Qs นะครับส่วนของหัวเว่ยก็มี
ใช่ ความปลอดภัยทั้ง5 ระดับ
ความปลอดภัย 5ระดับนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบตรงนี้หมัดต่อหมัดนะฮะเดี๋ยวจะไม่รู้ในส่วนของตรงนี้เลยเรื่องของ
อืม
charge discharge
อืม
นี่ในข้อดีของ EnergyLiB เนี่ยเขาบอกว่านะครับของเขาเนี่ยเป็นไงฮะ charge กับ discharge เป็นไง
ก็คือ BMS ของเขาก็คือถ้าเติมเต็มปุ๊บเขาก็ปล่อยออกเต็มเลย8กิโลวัตต์กับ 15 กิโลวัตต์
สมมุติ 1 เฟส8กิโลวัตต์ก็คือ discharge 8เลยแต่หัวเว่ยนะเรามาดูตามสเปคเขาเนาะ
ชาร์จเต็มปล่อยเต็มเลย ใช่ อืม
7กิโลวัตต์ charge 3.5 discharge คือปล่อยออก 3.5 ถ้าเป็น14กิโลวัตต์ก็ชาร์จนะครับก็7นะฮะปล่อยออกก็7นะครับถ้าเป็น20นะครับ
21
21ก็ชาร์จ 10.5 ปล่อยออกก็ 10.5
ลองสังเกตถ้าเป้เป็นคนธรรมดาเนาะเป้ก็สังเกตว่าเอ้ยทำไมแบตชาร์จเต็มทำไมฝั่ง EnergyLiB เขาปล่อยเต็มแต่ทำไมฝั่งหัวเว่ยถึงปล่อยให้ไม่เต็มล่ะเขากักอะไรอันนี้คือลองบอก
โอเคคืออย่างนี้นะครับมันต้องเขาผมว่าทางฝั่งของหัวเว่ยเนี่ย
อืม
เขาคำนวณมาแล้วว่าถ้าอยู่ประมาณเนี้ยอายุการใช้งานมันก็คือ 6,000 cycle เนาะมันก็ประมาณ16ปีขึ้นนะครับถ้าออกในแบบเนี้ยรูปแบบเนี้ยเขาก็เลยนะครับตั้งค่าให้มันไม่ต้องปล่อยออกทั้งหมดนะครับให้มัน
อืม
charge discharge อยู่ประมาณนี้เพื่อที่จะให้ commit 6,000 cycle ได้
ก็คือเหมือนยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นใช่
ใช่เพราะว่ายิ่งยาวนี่เราก็คือเวลาเราติดเนาะตัวแบตเตอรี่นี่ค่อนข้างมีราคาสูงเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะได้แบตเตอรี่ที่เขาเรียกว่ามันก็อยู่ได้นานนะอายุก็15ปี
อืม
lifetime 15ปี
อ่ะ
นะครับส่วนการรับประกัน2เจ้าเนี่ยรับประกันเท่ากันเลย
ใช่
รับประกันอยู่ที่10ปีเท่ากันนะครับ
อืม
แล้วก็
แต่อายุการใช้งานของหัวเว่ยเขาก็15ปี
มี lifetime คือของเขานะเขาพูด lifetime คือ15ปีเนาะแต่อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเคลมว่า
อ่ะ
6,000 cycle
อ่ะ
ผมก็ลองคำนวณให้แล้วมันก็คือ16ปีเป็นต้นไปแต่ก็คือเราเป็นคนใช้เนี่ยมันไม่ใช้1
แต่
cycle หรอกต่อวันนะครับผมว่ามันก็อาจจะนู่นอ่ะ 20 ปีนะครับเรื่องของราคาเองเนี่ยครับ
ใช่ใช่ เกินไปกว่านั้น
ทางของ EnergyLiB เนี่ยเขาก็ขายเป็น solution เนาะ
อ่าใช่
ก็คือจะขายแผงด้วยนะครับขายไอ้ตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยแล้วก็ขายตัว
BMS
BMS แล้วก็แบตมาเป็นแบบครบชุดนะครับ
ใช่ก็เหมือนภาพมองในฝั่งถ้าเป้เป็นคนธรรมดาเหมือนกันมันก็มองดูว่าเออมันง่ายดีนะที่แบบทาวหนึ่งที่จะจบด้วยตั้งแต่อินเวอร์เตอร์
ครับ
BMS แล้วก็เป็นแบตทั้งสองก้อนแต่เป็นแบตแค่10กิโลวัตต์
ใช่
แต่ให้พี่อาร์มไป
ก็จริงๆจากรูปมันก็คือตัวนี้เลยครับปูเป้ก็คือตัวด้านบนเนาะจากรูปตัวด้านบนเนี่ยมันก็คือตัวอินเวอร์เตอร์
ใช่ใช่ อ่ะ
นะครับส่วนตัวด้านที่ก้อนที่2รองจากด้านบนมันก็คือ BMS
ใช่
ส่วนด้านที่ตัวที่3ที่4ก็คือแบตเตอรี่
ก้อนละ5กิโลวัตต์
5กิโลวัตต์เรื่องของราคาเนี่ยผมนะครับจากเรานะมุมมองของ EV Power Energy นะ เทียบกันนะผมว่าไม่หนีกันเท่าไหร่พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้าก็ลองพิจารณาดูนะครับ
อืม ใช่เพราะเราไม่สามารถไปตัดสินให้ทุกคนได้
แต่ผมว่า นะครับในสเปคต่างๆนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเสนอราคากันยังไงเนาะกับทางลูกค้าผมว่าก็มองดูก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่นะครับ
อืม อืม
ในช่วงนี้ มาดูเมื่อกี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่งตรงเขาเรียกว่าตัว parallel นะครับซึ่งการ
อืม
parallel เนี่ยของ Data Sheet ของทางหัวเว่ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถใส่ได้4 ทาว
ขนานใช่ไหมคะ
ขนานกัน4ทาว
อืม
ก็หมายความว่าสมมุติหัวเว่ยเนี่ยใส่แบต1ทาวคือ21ถ้า4ทาวก็4คูณเข้าไปก็
84
84 กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
ใช่
EnergyLiB เนี่ยเขาสามารถ parallel ได้ไหมฮะหรือว่าเขาได้แค่เติม
ถ้าเท่าที่ดูมานะคะก็เหมือนว่าเขาสามารถเติมแบตเตอรี่ได้แค่อีก2ก้อนค่ะก็คือเป็น20 กิโลวัตต์
อ๋อ หมายถึงว่าสูงสุดก็คือ
ใช่คือต่อกันลงมาเลย
ต่อด้านใต้ก
อืม็
คือสูงขึ้นไปก็คือเป็นประมาณสูงสุดของเขาก็คือ20 แต่ก็หัวเว่ยเขาก็จะเป็นทาวเพราะ1ทาวก็จะมีได้3ตัวแบตเตอรี่นะครับ
กิโลวัตต์ ใช่
ไอ้ตรงนี้ เรามาดูเรื่องดีไซน์นะครับดีไซน์เนี่ยทั้งสองเจ้า
อันนี้ก็เถียงไม่ได้ก็คือมันสวยเหมือนกันเลยหนูว่า
มันสวยเหมือนกันเขาเอางี้ดีกว่าให้ผู้ชมทางบ้านเลือกกันเองว่า
อืม ใช่ใช่
ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
ชอบแบบไหนชอบค่ายไหน
นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเป็น EnergyLiB ก็เป็นทรงเหลี่ยม
อืม
นะฮะเป็นทรงเหลี่ยม เป็น ของหัวเว่ยก็เหลี่ยมเหมือนกันแต่จะมีส่วนโค้งเว้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปเลือกกันดูเผื่อชอบแบบไหน
ใช่ อ่า ใช่ซึ่งวันนี้เราก็คือเหมือนเรามาทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลเฉยๆตามข้อมูลที่มี
นะครับแต่ เอาอย่างนี้นะพูดสรุปเนี่ยจะจบคลิปก่อนละเราต้องบอกว่า เราวิเคราะห์นะตาม
อืม
Data Sheet ตามที่เขาโฆษณาตามสื่อต่างๆและ
ใช่
วิเคราะห์ในมุมมองของ EV Power Energy
อ่า
ส่วนนะฮะ พวกพี่ๆนะหรือว่าลูกเพจหรือว่าท่านผู้ชมนะจะชอบแบบไหนนะครับจะวิเคราะห์แบบไหนเลือกแบบไหนก็เลือกกันได้ตามใจชอบนะครับ
หรือสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยในตอนนี้เพราะว่าเขาก็เปิดตัวมาทั้งคู่
ใช่แต่ถ้าสมมุตินะฮะสุดท้ายอยากจะเลือกแบบไหนก็สามารถติดต่อทาง EV Power Energy เข้ามาได้นะครับเราเนี่ยมีคำแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่าน ต้องบอกในส่วนของช่วงนี้เอาเป็นเจาะไปในส่วนของแบตเตอรี่ของหัวเว่ยเนาะช่วงนี้เขามีแคมเปญ
โปรโมชั่นใหญ่เลย
นะครับไม่ทราบแคมเปญอะไรนะครับคุณปูเป้
ก็คือถ้าตอนนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นโปรโมชั่น2ต่อดีกว่าค่ะของ EV Power เนาะก็จะเป็นต่อแรกก็คือเป็นติดโซลาร์เซลล์เป็นระบบ
ครับ
on grid เนาะได้รับทองไปเลยแบบไม่ต้องลุ้น
ได้โดยไม่ต้องลุ้น
ใช่
ได้โดยไม่ต้องลุ้น
แล้วพอไปต่อที่2นั่นก็คือของติดตั้งตัวแบตเตอรี่หัวเว่ยลูน่า 2000 S1 เนาะก็จะได้ gift voucher สูงสุดมูลค่า 24,000 บาทเอาไปช้อปปิ้งในเครือเซ็นทรัลทุกสาขาเลย
มาโอเคก็คือติดแบตเต็มที่เลยนะครับจะ3ลูกก็ได้ 24,000 ถ้าติดลูกเดียวก็ได้ 8,000 ถ้าติด2ลูกก็ได้ 16,000 ก็ไปช้อปปิ้งซื้ออะไรก็ได้ในเซ็นทรัล
แต่ก็จะมีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสำหรับผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาก็ได้ด้วยหมายความว่าลูกค้าได้นะครับ 24,000 สูงสุดเนาะผู้รับเหมาได้อันนี้ได้อะไรครับคุณปูเป้
ได้ถ้าผู้รับเหมานะคะก็คือสั่งแบตเตอรี่เหมือนกัน
ครับ
ถ้า1ก้อนก็ได้ 2,000
อ่าฮะ
2ก้อนก็ได้ 4,000 และ3ก้อนก็ได้สูงสุดถึง 6,000 บาทนั่นเอง
หมายความว่าผู้รับเหมาก็ได้ gift voucher เซ็นทรัลเช่นกันแค่ไปติดตั้งให้กับลูกค้าก็ได้ 2,000 4,000 6,000 ถ้าอยากได้สิทธิพิเศษแบบเนี้ยในราคาเนี่ยมันมีระยะเวลาไหมครับคุณปูเป้
ใช่ก็ไปช้อปปิ้งได้เลย ใช่ ใช่ ก็มีเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะทุกคนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ก็คือสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
สิ้นปีนี้ และถ้าเกิดทุกท่านนะฮะอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะได้สิ่งดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆนะฮะแล้วจริงๆเรามีสินเชื่อด้วยเนาะ สินเชื่อก็มีสำหรับคนที่นะครับอยากจะติดโซล่านะครับแต่จะไม่อยากจ่ายเงินก้อนใหญ่ก็มีสินเชื่อกับ
แต่ไม่อยากใช้เงินก้อน
EV Power Energy เช่นกันถ้าทุกท่านอยากจะได้ของดีๆแบบนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0904566646 หรือนะครับติดตามเราได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับคุณปูเป้
ก็มีแฟนเพจค่ะทั้ง Facebook เนาะ YouTube TikTok มีหมดเลยค่ะทุกคนก็คือสามารถทักหาได้เลยหรืออยากปรึกษาฟรีอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันโทรหาพี่เซลล์ก็เขาก็จะพร้อมรับ
ครับ วันนี้นะก็หอมปากหอมคอก็ขอจบคลิปนะครับเปรียบเทียบนะฮะการวิเคราะห์นะฮะในมุมของ EV Power Energy ไว้ประมาณนี้
ย้ำในมุมพวกเรานะคะ
ในมุมพวกเรานะย้ำนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรในสิ่งดีๆมาบอกเล่าให้กับทุกท่านก็อย่าลืมกดนะครับสั่นกระดิ่งนะครับและก็กด Subscribe ไว้นะครับและก็อย่าลืมติดตามช่อง EV Power Energy ครับวันนี้ขอบคุณครับผม